ยังไงบ้างคะหลังจากลงมาจากเวทีแล้วเป็น energy เหลืออยู่ไหม
ยังเหลือเต็มดวงค่ะยังสามารถเต้นได้อีกนะคะ
ยังเหลือ จริงๆแล้วปีที่ผ่านมาเรามีคอนใหญ่ๆแบบนี้ไหมคะได้มาพบปะแฟนเพลงแบบนี้ไหม
อ๋อ ก็มีงาน ล่าสุด
เปิดตัว 42 ค่ะ Believers ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้พวกเราก็จะมีงานใหญ่ๆนะคะ ก็คือ Request Hour นะคะ ก็จัดวันที่ 30 เดือนนี้นะคะ ก็ใครสนใจก็ยังสามารถซื้อตั๋วเข้ามาดูได้อยู่นะคะใช่ค่ะ
เป็นไงคะวันนี้เราเจอแฟนๆที่หน้าเวทีความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะน้องเฟรม
รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตรวมด้วยเนาะเราก็แบบได้เห็นแฟนคลับจากที่อื่นด้วยจากวงอื่นด้วย แล้วก็มารวมกันเรารู้สึกแบบสนุกสนุกแล้วก็ enjoy มากๆค่ะแล้วก็แฟนคลับเชียร์กันแบบสุดมากเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็นานๆทีรุ่น 3 จะได้มาออกงานด้วยกันครบ
ใช่ค่ะ
ทั้งทีมนะคะ ก็วันนี้พวกเราก็ enjoy มากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ ครบแบบนี้ค่ะ
อ่ะหลายๆคนรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่เต็มอิ่มเลยหลังจากนี้เราจะมีคอนใหญ่ๆหรือว่าแบบว่ามี meeting อะไรให้ไปเจอกันบ้างไหม
ค่ะ ช่วงนี้ก็มี Request Hour ค่ะ วันที่ 30 ตุลานี้นะคะ ก็ทุกคนก็สามารถมาเจอกันได้นะคะ รวมไปถึงงานจับมือวันไหนคะน้องเฟรม
วันพรุ่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นงานจับมือครั้งสุดท้ายของรุ่นพี่รุ่นหนึ่งแล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมจับมือกับพวกเรานะคะ
ที่
ที่ไหนคะพี่
Union Hall ค่ะ
ยูเนียนฮอลล์
Union Hall ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเช็ครอบจับมือของสมาชิกของทุกคนได้ทางเพจ Facebook ของ BNK48 เลยนะคะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึง CGM48 ด้วยที่จะมาจับมือ่
ใช
กับพวกเราก็มาเจอพวกเรา 48 Thailand ได้นะคะ
อ่ะถามถึงโปรเจกต์ใหญ่ในปีหน้าหน่อยดีกว่า เห็นว่าจะมีคอนเสิร์ตABK ใช่ไหมที่จะจัดขึ้นในปีหน้าอ่ะอธิบายตรงนี้หน่อยเป็นยังไงคะ
ค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ แต่ปีนี้มาในคอนเซปต์ใหม่ค่ะ ชื่อใหม่นะคะ แล้วก็มีเพลง Believers นะคะ เป็นเพลงธีมหลักของงานนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่ AKB นะคะ มาร่วมแสดงกับพวกเรา BNK48 นะคะ CGM48 ด้วยค่ะ ยังไงก็
ก็
รอติดตามได้เลยนะ
ใช่ แล้วก็อาจจะมี48 กลุ่มวงอื่นมาด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ ก็รอติดตามทางเพจแล้วกันนะคะ เร็วๆนี้ก็จะมีเปิดเพจของทางงานนี้ขึ้นมา
อ่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่เราต้องซักซ้อมกันหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเอาขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อย
อ้อนแฟนๆหน่อย
อ้อนแฟนๆหน่อย
ก็ เราเจอทุกคนอยู่นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบว่าถ้ามีเวลาก็มาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะ ก็มาหากันเยอะๆนะคะ
แล้วก็เก๊หน่อยอ้อนแฟนๆหน่อย
ก็มาหากันเยอะๆนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็มาหากันก็ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราตื่นเต้ มากๆที่จะได้เจอแฟนๆแล้วก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะคะ ทั้งงานจับมืองาน Refresh Hour แล้วก็งาน ที่ปีหน้านี้
ปีหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ที่จะร่วมกับ AKB48
ค่ะงานเอเชีย
Festival
Circle Jam ค่ะ 2023 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2023 นะคะ มาเจอกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
ฝากผลงานหน่อยค่ะในอนาคตเราจะมีผลงานอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่หรือว่าอาจจะมีภาพยนตร์หรือว่าเป็นอีเวนต์ใกล้ๆนี้
อืม
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็ ทางบริษัท IM ของเรานะคะ ก็ได้เปิดค่ายเพลงใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อค่ายว่า Independent Records นะคะ ก็จะเป็นการแบบสนับสนุนทางด้าน music มากขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวกับBNK48 นะคะ ก็ตอนนี้ก็มี unit ออกมาแล้วนะคะ อย่างหนูนะคะ ก็จะอยู่ unit คอร่านะคะ แล้วก็ยังมี
unit อีสานนะคะ ชื่อว่าอีรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมี Indie Camp อีกนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรามีศิลปินคนแรกของค่ายแล้วนะคะ ก็คือพี่แก้วของเรานั่นเองค่ะ
แก้วนารุจาค่ะ ที่ออกเพลงอาการชัดออกมานะคะ แล้วก็รวมถึง Queenies ด้วยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ รวมไปถึงภาพยนตร์เองเราก็ตอนนี้กำลังจะมี Cheese Sister นะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ รวมถึงพี่เจนิสตอนนี้นะคะ กับพี่มิวสิกก็มี Face of Anne ค่ะ เข้าโรงแล้วนะคะ ก็สามารถไปรับชมได้ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้หนูจะมีซีรีส์นะคะ เรื่อง Thank You Teacher ก็ยังไงฝากด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวงาน Thai Japan Icon Music จะมีต่อมีอีก 2วันนะเชิญชวนหน่อยให้คนไปเที่ยว
2 วัน ก็ มากันเยอะๆนะคะ มีศิลปินเยอะมากๆ ให้ทุกคนได้รับชมรับ่
ใช
ฟังนะคะ
น่าติดตามมากๆเลยนะคะ แบบ list ศิลปินแบบเยอะมาก
จริงๆ พวกเราอยากมามากๆ
อยากใช
ใช่ค่ะ
่
แต่ว่าเสียดายมีงานจับมือนะคะ ก็ยังไงฝากมาเชียร์แทนพวกหนูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคุณครูของพวกเรา จะมีละอองฟองมาด้วยก็
ใช่ค่ะ
ใช่ก็
ก็ฝากละอองฟองไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะฝากครูของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็ฝากด้วยนะคะที่ไอคอนสยาม
ค่ะ
ใช่สาวสาว
อ๋อมีสาวสาวสาวด้วยเป็น
ไอดอล
ไอดอลของเราตั้งแต่เด็กนะคะ ก็อยากมาดูว่าสิ <laughs> ใช่ค่ะ ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ ที่งาน Thai Japan Iconic Music Fest 2022 นะคะ อีก 2 วันนะคะเสาร์กับอาทิตย์นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 เดี๋ยว insert สักครู่นะคะ